หนูต้องไปจัดห้องพระให้คุณพ่อเราเปิดลิ้นชักมาส่งไปให้เลขาดู โอ้โหแบม ไม่ธรรมดา ก็ขอขมากรรมนะสิ่งที่ดื้อบ้าง
เยอะอยู่โอ้ยวันนั้นพ่อรื้อบ้านไปเจอกล่องรองเท้าเอ้ยของใคร <laughs> ตอนนั้นเล็กนะเขาขี้เหร่มากนะเขาโตขึ้นเขาสวยสวยเหมือนแม่มั้ง
<laughs>
เขาร้องเพลงเก่งนะเนี่ยด้วยเพลงของอะไรนะ
เพลงอะไรไม่รู้อ่ะ
จำไม่ได้แก้วปิ้งไก่
เอออีแก้วปิ้งไก่ แก้วปิ้ง
ขอบคุณมาก
ขอตังค์หน่อยดิทั้งนั้น
อ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะคะ พบกับช่อง BAMBOO นะคะ เพิ่งผ่านวันเกิดมานะคะ และตอนนี้ก็เป็นวันสงกรานต์เดือนเมษายนนะคะ เป็นปีใหม่ไทยใช่ไหมคะ ก็ถือโอกาสมา สวัสดีคุณแม่นะคะ พามาให้รู้จักคุณแม่นะคะ แล้วก็มาไหว้แม่ทุกปีของแบมทำจำทุกปีเลยค่ะ ก็คือว่าทุกปีไม่ว่าจะเทศกาลปีใหม่สงกรานต์วันแม่ หรืออะไรก็แล้วแต่เราก็จะ รดน้ำดำหัวแล้วก็มาขอพรท่านขอขมาท่านทุกปีทำมาตั้งแต่เด็กๆเลยคือ คุณพ่อจะเป็นคนที่แบบว่า เขาชอบพาทางธรรมเนาะแม่เนาะ
ธรรมะธรรมโม
ธรรมะธรรมโมมากๆตั้งแต่เด็กๆพาเข้าวัดจนเราก็แบบ เป็นซึมซับแล้วก็ตอนแรกก็ไม่เข้าใจจนโตขึ้นว่าเข้าใจทำไมถึงชอบเช่าพระ
ซึมซับ ยิ่งไปกับพ่ออะไรในสายมูเลยตอนนี้
<laughs> สายมูตอนนี้หนักทั้งพ่อลูกชอบมากแต่ก่อนคุณพ่อไปไหนก็คือ ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณพ่อต้องเช่าพระโตมาเริ่ม
ทุกวันนี้ยังเช่าอยู่เลยนะเต็มเลย <laughs> จริง
<laughs> จริงเหรอ ไม่มีที่เก็บแล้วนะคะทุกคนค่ะล่าสุดปีใหม่เนี้ยหนูต้องไปจัดห้องพระให้คุณพ่อใหม่สั่งตู้พระให้พ่อใหม่แบบเราเปิดลิ้นชักมาส่งไปให้เลขาดู
ใช่ นะ
โอ้โหแบมไม่ธรรมดา ปกติจะเป็นแค่พวงมาลัยใช่ไหมวันนี้มีขันห้ามาขอขมาคุณแม่ด้วยนะคะ ดอกไม้อาจจะแบบว่านี่หน่อยนะแม่เพราะว่าหลายวันแล้ว <laughs> อากาศมันร้อนมันเลยแบบว่ามันจะเปลี่ยนสีหน่อยนิดนึงเนาะ
อากาศมันร้อน ใช่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ตั้งใจแล้ว
มาจริงๆแล้วเขาต้องให้ใส่เงินเข้าไปด้วยเนาะ
ใช่
ขอตั้งหน่อยดี <laughs> ขอตั้งใจหน่อยไม่ใช่นะคะจริงเราก็เป็นพานมีเงินก็ได้แต่อันนี้เราใส่ปัจจัยเข้าไปในบัญชีแล้วเนาะ
ออนไลน์ออนไลน์ออนไลน์
<laughs> บัญชีออนไลน์แล้ว
ใช่
ก็จะขอขมาคุณแม่นะคะไว้ก่อนดีๆเลยแล้วกันเนาะก็ขอขมากรรมนะคะคุณแม่ในสิ่งที่ลูกทำไม่ดีมาตั้งแต่เด็กดื้อบ้างไม่บ้างหรอกดื้อเยอะเลย
เยอะอยู่เขาไม่ค่อยฟัง
<laughs> ดื้อเยอะอยู่แต่ว่าโตขึ้นมาก็คิดได้แล้วว่าอะไรสำคัญที่สุดนะคะก็จะทำให้มันดีขึ้นแล้วก็จะประสบความสำเร็จให้แม่ดูแล้วก็ ขอให้แม่มีความสุขมากๆแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเครียดเยอะ
โอเคเดี๋ยวแม่ก็จะเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็จะดูความสำเร็จของลูกๆก็ภูมิใจนะลูกนะ
<laughs> ค่ะ
ขอพบแต่สิ่งดี
ขอให้แม่เลิกบ่นค่ะ
ๆเลิกไม่ได้ อันนี้ต้องบ่นเราไม่บ่นก็คือไม่รักเข้าใจไหมลูกต้องบ่นนะคะถ้าเฉยๆคือไม่เอาแล้วใช่
<laughs> เลิก ค่ะ ก็คือเวลาไปที่ไหนก็แล้วแต่หนูเป็นคนชอบดูดวงไง
อืม
สายมูไปหาหมอดูคนไหนจะพูดทุกที่คุณแม่ขี้บ่นใช่ไหม อย่าไปว่าคุณแม่นะเขาบ่นเพราะเขารักอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่
เราก็แบบโอเคถ้างั้นเราก็แม่แล้วนะคะอวยพรให้หน่อยนะคะคุณแม่
ก็ขอให้มีความสุขนะลูกนะพบแต่สิ่งดีๆประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินก็ขอให้รวยๆปังๆเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยมีคนรักคนเอ็นดูนะคะ
มา สาธุค่ะ
แม่ก็ขออโหสิกรรมให้ทั้งหมดทั้งปวงที่ผ่านมาลูกนะ
เอ้
มีความสุขมากๆนะ
ย น่ารักมากขอตังค์หน่อยดิทั้งนั้น <laughs>
อ่ะออนไลน์ปึ้ง
ออนไลน์เนาะทั้งนั้นเป็นไงแม่ชุดไทยลูกสวยไหมเลขาจัดให้
ออนไลน์จ้ะ เข้าวัดไม่ได้นะคะต้องเอาเสื้อคลุม
เข้าวัดไม่ได้ ตอนแรกอยากได้ปิดคอพอสั่งเปิดมามันเป็นอย่างนี้ไงกำลังน่ารักกุบกิบกุบกิบเป็นไงคะคุณแม่ภูมิใจอะไรกับหนูบ้างเลยบอกเขาหน่อยเร็วโชว์ลูกสาวหน่อยว่าลูกสาวเก่งและเหนื่อยแค่ไหน
ก็ ภูมิใจแต่ตอนเล็กนะเขาขี้เหร่มากนะ
<laughs>
<laughs> ขี้เหร่ที่สุดดำ
เอ้ยแม่ก็ใส่ดำมากขี้เหร่มาก
ดำมาก ขี้เหร่มากดำมากเลยแหละก็เนี่ยเขาโตขึ้นเขาสวยสวยเหมือนแม่มั้ง
<laughs> เอาแล้วเรื่องนี้ก่อนแม่เคยร้องไห้เพราะอะไรปะแม่ชอบพาไปเป็นนางรำนางนพมาศเขาชอบทำเป็นกิจกรรมคือเราก็ไม่รู้ว่าทำไมถึง
อ่า เออ
ยัดเราไปเป็นนาฏศิลป์ไปเป็นนางละครรำ
งานเลี้ยงรุ่นคุณพ่องานปาร์ตี้บริษัทคุณแม่เขาก็จะเป็นนางรำให้คุณแม่ดันลูกสาวเออใช่ใช่ดันจริงๆนะ
<laughs> แล้วลูกสาวปลูกฝังแต่เด็ก แล้วเขาก็มาพูดกับแต่เด็กว่าต้องเป็นอย่างนี้นางต้องเป็นนักแสดงนางแบบ
ต้องเป็นนักแสดงเป็นนางงาม
ฉันก็เลยต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็กว่าฉันต้องเป็น
ใช่แม่ก็ยังเป็นนางงามไปประกวด
นางงาม ฉันตอนนั้นนะเด็กๆอ่ะทุกคนเข้าใจป่ะว่าเด็กอายุ12วัน12แม่ทุกคนเล่นน้ำหมดเลยค่ะก็เล่นน้ำฉันต้องมาเป็นนางนพมาศอยู่กาฬสินธุ์ข้างบนรถอย่างเงี้ยฉันในใจคิดว่าอะไรวะ
นางสงกรานต์
ฉันอยากถ
นั่งตากแดด
อดชุดไทยแล้วลงไปเซิร์งอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ยก็ไม่ได้คุณแม่ใช้แต่งหน้าสวยๆแล้วเวลางานเชียร์ลีดเดอร์กีฬาสีอะไรอย่างงี้ใช่ปะไม่มีช่างแต่งหน้านี่ก็แต่งไม่เป็นแม่ก็แต่งไม่ค่อยเก่งบล็อกตาให้ฉันสีฟ้า <laughs> ไปโรงเรียนร้องไห้เลยคุณแม่บล็อกตาให้สีฟ้าพอแบบ
เขาร้องเพลงเก่งนะเนี่ยร้องเพลงเก่งแล้วก็เต้นเก่งด้วยเพลงของอะไรนะ
<laughs> ตอนเด็กๆใช่ไหม
ใช่ใช่
ไก่จ๋า
ไม่ใช่ไม่ใช่เพลงที่
ไม่ใช่เพลงอะไรไม่รู้อะ
จำไม่ได้แต่เต้นเก่งมาก
ไก่ไก่อะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็คุณแม่ก็จะให้เต้น
แก้วปิ้งไก่
เอออีแก้วปิ้งไก่แก้วปิ้งไก่ไม่เอาไม่ได้ เดี๋ยวขอแบบว่าพลังงานมันหมดแล้วไงเดี๋ยวไปซ้อมก่อนอ่ะชื่นชมอะไรอีก
ก็เขาก็กตัญญูนะคะกตัญญูกับแม่กับพ่อก็อยากให้พ่อกับแม่กินของอะไรอร่อยๆนี่ก็จะสรรหามาเหลือเกินพ่อบอกแพงไม่ต้องซื้อมาแต่เขาก็แอบซื้อให้เรื่อยๆนะ
<laughs> <chuckles>
ของบำรุงพวก
ใช่ จริง
ไอ
คุณพ่อนี่
อาหารเสริมพวกนั้นน่ะเขาจะชอบเอามาให้ซื้อมาให้
ใช่ คุณพ่อเขาไม่
ต้องอย่าให้พ่อรู้ราคานะ
<chuckles>
ถ้ารู้ราคาโดนบ่นเลย
ใช่ อันนี้เรื่องจริงค่ะ
เรื่องจริงอะเออ
แล้วมีอย่างงี้ด้วยนะ สองแม่ลูกก็คือเขาอยากแบบไปเดินช็อปปิง
อืม
แล้วถ้าสมมุติว่าถุงไปซื้อช็อปปิงอะ ถ้าถุงเยอะเกินไปอะ
ต้องแอบ แอบใส่รถ
ไม่ได้ เอาถุงออกลูก <chuckles> ใส่ถุงเดียวเหมือนเราซื้อเสื้อผ้ามา1ตัว แล้วก็เดินเข้าบ้านโดนบ่นเดี๋ยวจะบอกว่าซื้อเสื้อผ้าอะไรกันเยอะแยะ
ไม่งั้นโดนบ่น แอบไว้ที่รถก่อนเลยนะ
ตลก <laughs> แล้วเวลานางถือกระเป๋ามาแม่กระเป๋าใหม่เหรออย่าพูดอย่าพูดเดี๋ยวพ่อบ่น
โอ้ยวันนั้นพ่อรื้อบ้านไปเจอกล่องรองเท้าเอ้ยของใคร <laughs> ซุกไว้นาน3
<laughs>
เดือนเขาจะได้ใส่
จริงเหรอ
<laughs> ใช่ไม่แอบไว้
แม่แอบไปด้วยตลกมาก
ซื้อไว้จนลืม <laughs> จริงซื้อมาแล้วก็ไม่เป็นไรแต่แบบเราก็เกรงใจคุณพ่อนะเขาไม่ค่อยใช้เงิน
ไม่ใช้เลย
พ่อไม่ใช้เลยใช่แต่
เป็นคนอะไรไม่รู้ไม่ใช้แบบ
ไม่ใช้เงิน
ไม่ใช้เลยแล้วเวลาจะกินข้าวนะคะคุณพ่อจะแบบว่าสั่งเลยลูกกินก่อนเลยแล้วก็จะไม่กินแล้วก็จะนั่งแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะกินเยอะที่สุดนะคุณพ่อเป็นคนที่กินเยอะที่สุดน่ารักมากๆ
ถ้าคุณพ่อมากๆเลยค่ะ <laughs> ถือว่าโชคดี
<laughs> อวยแฟนนะงงมาก
ใช่อวยแฟนอวยแฟนอวยพ่อพ่อดีจริงอะ
อวยแฟนอะงงมากเลยอะ
ขยันที่หนึ่งเนี่ยอีกแล้วเนี่ย
เออใช่ๆเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะคุณแม่คุณพ่อจะไปอยู่ตรงห้วยขวางไงขายหมูสะเต๊ะด้วยกันเลิกงานจากเป็นตำรวจปั๊บมานั่งขายหมูสะเต๊ะด้วยกันขายหมูขายปิ้งหมูด้วยกันจนมาซื้อบ้านได้หลังนึง
พ่อขยัน บางวันพ่อก็นั่งแบบขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างอ่ะนั่งขับวินด้วยพ่อ
ใช่แต่ก่อนเป็นแบบว่าอยู่กันแบบบ้านๆมากเป็นเด็กต่างจังหวัด
ประมาณนั้นน่ะ แบบลำบาก
ลำบากสุดๆเดี๋ยวต้องชมแม่บ้างดีกว่าเนาะเพราะว่าคุณแม่เก่งมากนะได้จากคุณแม่มาเยอะเออเดี๋ยวต้องมีสัก EP หนึ่งให้พ่อเมาแม่บ้างดีกว่าว่าทำไมถึงรักคุณแม่แต่เขาสำหรับหนูรักแม่เพราะแม่ขยัน ใช่ไหมนางจะบอกตลอดว่าลูกเราต้องทำอะไรด้วยตัวเองเราต้องพึ่งพาตัวเองนะ จนฉันอะช่วงโควิดอะฉันต้องมานั่งตำน้ำพริกขายอะเธอทั้งที่ฉันอยู่เฉยๆก็ได้อะฉันตั้งตำน้ำพริกขายเพื่อฉันต้องมีเงินรายได้ไปวันๆแล้วก็ขายน้ำส้มไปวันๆเปิด pre-order ไปวันๆแล้วก็ทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันแบบให้มันมีเงินวันๆน่ะให้มันมี
แบบเราไม่ต้องรอเงินจากคนอื่น
เราไม่ต้องรอเงินจากคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยใช่
ก็เหมือนแม่ไม่ต้องรอเงินเดือนจากพ่อแม่ก็สามารถ
ใช่
หามาได้
เอออะไรอย่างเงี้ยเขาก็สอนแบมมาตั้งแต่เด็กจริงๆแล้วอะแบมก็พูดกับตัวเองตลอดว่าบางทีกดดันตัวเองว่าเราอายุแค่เนี้ยเราไม่ต้องเหนื่อยขนาดนั้นก็ได้ อะไรเงี้ยแต่ว่าพอเรามามองแม่ว่าแม่เขาไม่เคยหยุดทำงานเลยอะจนเขาอายุ50กว่าแล้วเขายังทำงานอยู่เลยอะแล้วเรายังเด็กทำไมถึงเราจะทำไม่ได้เราก็รู้สึกว่าเรามีเขาเรียกว่าอะไรอะพื้นฐานที่ตอนนี้ดีกว่าคุณแม่อีกที่มีแบบว่ามีพลังที่จะทำมากกว่าเขาอะทำไมเราไม่ทำเราก็รู้สึกว่าเราก็กลับมาทำมาสร้างอะไรดีกว่า จะได้แบบให้แม่สบายๆอยากให้เขาเลิกขายของมากเลยไม่ยอม
ไม่ได้
<laughs>
แม่รอไม่ได้
ไม่รอเลย
ไม่รอ
บอกแม่หยุดบ้างสัก1วันก็ได้ ไม่จะขายเช้าเย็นเช้าเย็นทุกวันอย่าลืมอุดหนุนหมูปิ้งนมสดยายหนิงนะคะอันนี้คุณ
ขาย คุณหนิงอร่อยจริง
<laughs> ยายคุณหนิงไม่ใช่ <laughs> หมูปิ้งนมสดคุณหนิงนะคะอยู่ตรงที่นนทบุรีนะคะ
คุณหนิงอร่อยจริง ตลาด18 ขอด
ตลาด 18คอร์ดแล้วทุกเช้าเลยหรือว่าจะสั่งเป็นหมูก็ได้ออกงานไปจัดงานหรือว่าอยากสั่งไปขายก็ได้นะแม่คุณแม่เขาจะแบบ
ทุกเช้า ส่งหมูดิบด้วย
ส่งหมูให้เป็นหมูเป็นกล่องๆหรือว่าจะสั่งน้ำส้มนะคะน้ำส้มของเราเอง <laughs> น้ำส้มก็อร่อยให้คุณแม่นะคะ ใช่แล้วก็จะมีกิจการอะไรอีกเดี๋ยวจะมีต่อมาเรื่อยๆจะค่อยๆขยับไปนะคะ
รอดูรอดู
เราไปว่ายน้ำกันดีกว่าเนาะเราไปทานข้าวกันค่ะ ร้านว่ายสุดๆ โยคะ มีอย่างนะคะคุณแม่เป็นคุณครูสอนโยคะด้วยนะคะจะบอกให้ คุณแม่คือเล่นโยคะนี่เก่งอันดับหนึ่งเดี๋ยวจะมี EP หน้าจะพาคุณแม่มาออกกำลังกายนะคะแล้วที่ฟิตเนสแล้วก็ทำท่าโยคะให้ดูว่าทำไมถึง หุ่นถึงดีโอ๊ยก็ไม่ใช่อะเนาะชมตัวเอง คุณแม่เลยค่ะคุณแม่สอนตั้งแต่เด็กๆดู สวยได้ใคร สวยได้คุณแม่แหละเนาะดูท่าโยคะดูท่าโยคะซูมไปที่ตรงนู้นค่ะท่าโยคะ แม่คะสนุกไหมคะ <laughs> เล่นน้ำคนเดียวเลยแต่แรกจะไปเปลี่ยนชุดเล่นด้วยนะแต่คิดแล้วว่าให้แม่เล่นน้ำเถอะเดี๋ยวให้แม่เล่นน้ำแล้วเราก็ไปนั่งรอแม่เราไปกินข้าวกันดีกว่า ใส่ชุดนี้ไปกินข้าวหรอฉันก็เขินเหมือนกันนะฉันเขินไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> สุดโปรดนะคะของที่บ้านเราของเรานี่นะคือส้มตำปลาร้าอันนี้ตำลาว
แซ่บ
พูดไปคือน้ำลายสอ คือมันหอมมาก
น้ำลายแตก
ทุกคนค่ะร้านคำพลนี้แถวเซ็นทรัลลาดพร้าวนะอันนี้ตำลาวแล้วก็สั่งอีกหลายอย่างที่นี่คืออาหารอร่อยเหมือนกันทุกอย่างเลยคุณแม่ชอบมากส้มตำนะคะก่อนอื่นเลยนะคะขออนุญาตไปทานอาหารกันนะคะ
ปลาร้าหอม ตอนนี้แม่อยากกินส้มตำน้ำลายยืดแล้ว
<laughs> ตอนนี้แม่หิวแล้วนะคะเขาปิดช่องก่อนแม่ฝากช่องหน่อยฝากช่องให้ลูกสาวหน่อย
ฝากช่องลูกสาวหน่อยค่ะกดไอ้กดอะไรนะก
กดไลค์
ดไลค์กดแชร์
กด subscribe แชร์ให้ด้วยนะคะ
subscribe ให้ด้วยนะคะ
ติ๊งติ๊ง <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวนะคะก็จะไปปิดช่องกันด้วย ว่าสงกรานต์ปีนี้นะคะขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขนะคะแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยกันตลอดทั้งปีเย็นฉ่ำนี้นะคะแล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องแบบนะคะแล้วเดี๋ยว EP หน้านะคะจะพาไปตัดผมจะเปลี่ยนลุคไปตัดผม แก้ปีชงปีนี้หน่อยแล้วก็พบกับรายการเรื่องส่วนตัวส่วนตัวฝากด้วยนะคะจะพาสาวๆมาออกช่องนี้แล้วก็พาคุณพ่อมาด้วย
โอเค
พาคุณพ่อมาที่ช่องด้วยเดี๋ยวเราไปทานอาหารก่อนนะคะเพราะไม่ไหวแล้วตอนนี้หอมมากๆนี่อาหารมาพอดีเลยค่ะ
love love
บ๊ายบายค่ะ
ไว้ เอาผักด้วย
น้ำลายสอแล้วอะ ไม่ได้ละ
ผักสดๆ มาอ้าปาก
เผ็ดอ่ะไม่ใช่เป็นของหวานแล้ว ปากแดงหมดแล้ว เผ็ดมาก อุ๊ย <laughs> อยู่มาได้ แทนที่จะเอาเป็นรูปไม่ค่ะ เป็นอย่างนี้แทน ค่ะ